สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> เรื่องงามย่ำดีนะครับมื้อนี้ วันที่20นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ2568เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5228 นะครับที่อรุณีนี่แฟนเพิ่นนะครับเป็นผู้ขับเข้ามาให้ เอ้ มาทานไอ้เราโทรหาเซลกาย่ำแรงนะครับย่ำเสามา เอาเลยครับว่าซั่น <laughs> ขอนอนคุยกับเมียคืนหนึงแล้วว่า โอ้เราเอาฟอร์ด 6610นะครับตี turn กับเซลกา นะครับเซลกา turn ในเรา250,000มาบ่ท่านป้าเดียดอีกแล้วป้าเดียดเอาเมื่อก่อน ป้าเดียดเอารถเมื่อก่อน <laughs> ครับ นี่ เรามี2คันนะครับไอ้เราเป็นลูกค้าเก่าเกรด 3A ส่วนลดดอกเบี้ย 1.50% นะครับบ่ต้องใส่คนค้ำนะครับงวดย่อยบ่เอาก็ได้แต่นี่ไอ้แล้วดาวเกิน 50% นะครับ เราดาวอยู่ 350,000นะครับเซลกาเทื่อในเพิ่น250,000เพิ่นเพิ่มเงินใส่อีก100,000ครับ เป็นดาวอยู่ 350,000นะครับ มาทาน เกิน 50% หมดแล้วนะครับ 50% มันอยู่ 320,000นะครับเพิ่นก็จะได้ฟรีดอกเบี้ย 0% 5 เดือน นำนะครับ เสียงมัน ค่างวดนะครับไอ้เราเอาให้5 ปีนะครับตกปีละ103,967 บาทนะครับ103,967 บาท5 ปีงวดน้อยๆบ่มีนะครับ เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าประวัติดีนะครับงวดน้อยบ่เอาก็ได้ อันนี้ผู้หาเงินเด้บ่แม่นผู้เป็นหนี้เด้นี่ <laughs> ใช่แล้ว ผู้เป็นหนี้นั่งอยู่ทางไหน <laughs> ผู้นี้ผู้หาเงินใส่หนี้ <laughs> โอ้ยนี่ล่ะนี่นะครับพี่ตารางนี่ที่ผมว่า ตัวตารางอันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี นี่อยู่ฝั่งนี้ครับ ฟรี1 ปีหรือ600 ชั่วโมงนะครับฟรีรอบแรก50 ชั่วโมง50 ชั่วโมงแรก โทรแจ้ง1747ใช่ล่ะเพิ่นติดไปใช่ล่ะ สี่ไปเรื่อยได้บัดนี้ อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึงนี่ละ <laughs> เบอร์สายด่วนเพิ่นนะครับ ถ้าบ่เข้าใจสงสัยโทรหาผมก็ได้ครบ50 ชั่วโมงแรก ครับ1747รอบที่2 200 ชั่วโมงกรณีเติมน้ำมัน B20 จังสิได้เปลี่ยน กล่องโซล่าครับถ้าบ่ได้เติมก็บ่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ไปรอบเปลี่ยนรอบ400 ชั่วโมง ฟรีคือเก่าชุดใหญ่ยกเว้นน้ำมันค่าหน้า ถ้าแม่นบ่ได้ใส่ก็ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เพิ่นมี2คันเอาไว้ใส่อีกคันหนึ่งก็ได้ <laughs> เราเก่งเลยบ่ได้สอนเราดอก <laughs> มีแต่เราสิสอน <laughs> อันนี้เราบอกให้เอาผ่านหาเอาผ่านหกไปให้เราบัด <laughs> ว่าสิไถลึกยังแกนโลกแล้ววะ246 F Heavy พัดนะครับปกติไอ้เราสิเอา245เซลกาเอามาให้เราผิด มาทานบ่มาทานเลย <laughs> ใช่แล้วไอ้เรามี2คันนะครับคันก่อนก็เป็น L50 คือกัน SP อยู่บ่ครับพี่หรือ5018ซื่อๆ
5018ซื่อ
DT
DT
เรามี 3-4 คันแล้วเด้เราเป็นลูกค้าเก่าประวัติดีคุณ ของแท้ฟอร์ด เพิ่นเคย ใส่ฟอร์ดไง บาดนี้มาขับรถหน่อยมันสิฮอดมือแล้วบ่ไหนถึงมือแล้วบ่แล้วนี่ <laughs>
ผมว่อนๆเลย
ครับ <laughs> บ้านนากลางบ้านนากลาง ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินครับ จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเอง นี่แหละ ไปใช้โอ้โคราชนี่จังหวัดใหญ่แฮงไปส่วนทั้งบุรีรัมย์ผมก็ยังไปพอโคราชอยู่ มาทางนี้ก็ยังโคราชอยู่354 กิโลนะครับจากเซลล์กล้ามานี่ มาตรฐานคือกัน นี่ตัวนี้ก็แถมมาเอาเก็บไปเลยครับ ใส่น้ำกันได้ทั้งสองคันเลย <laughs> มันสิเสียไปยังดอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็ดีดออก เดี๋ยวมันก็ดีดออกซ่ามันยังใหม่ๆ ไฟก็เป็น LED นะครับ ตัวใหม่ บ่ทันได้ลองถ่ายคลิปของกระถ่ายเคยถ่ายคันหนึ่งบ่ทันได้ลองจักคันอยู่อันไถมันเป็นจังได๋ผู้หาสองแต่ว่าฟังเสียงก็เป็นตาแห้งดีอยู่ครับ
ใกล้ได้เข้าคันหนึง
โอ้
ก่อนน่ะ
มีอยู่บ่ครับอยู่บ้านนี้
มี2-3 คันแล้ว
โอ้ เป็นขายดีเนาะทั้ง
52กำลังมาแฮง
52 กำลังมาแฮง
เอ้า
คือบางคนเพิ่นก็มีหาศูนย์แล้วเอาไปเทิร์นก็มีนี่ของอ้ายเพิ่นมาส่งไป2คันในหมู่บ้าน52
มันปีใหม่แล้วเด้ใครอยากได้อันเก่าแล้ว
พยายามก็ นี่แต่อยู่ในอันใหม่ดิ โอ้เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าก่อน ถ่ายทางหน้ากันทางหน้างามแฮงเลยผมมักไฟมันนี่แหละ ที่ไปเหยาพอผมมาเทิร์นอีกอยู่
เหี้ย
<laughs> ทีแล้ววะ
มักจะเปิดแล้วติดเลยเนาะ
มันติดตลอดเลยเด้ครับเปิดสวิตช์ขึ้นมันติดตลอดเลย
นี่ว่ารถมันบ่แก่ดิ
ผมยันสิได้โดนซ้ำได้เหรอเงี้ย
นี่ว่า
<laughs> สิบ่ขาดก่อนบ่
บ่ขาดโอ้แต่บ่ขาดบักง่ายเด้อหาเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่ยืนข้างรถผมเนี่ยผมถ่ายรูปกัน หนึ่งสองยกโป้ได้ไหมครับ นี่เอาลงปก YouTube ได้ป่ะนี่ ขอบคุณครับ <laughs> น้ำมันแท้แถมมาให้เรา7 ลิตร
เออ
<laughs> 7 ลิตรแท้ๆโอ้
ไปดัดมารอเราเด้เนี่ยไปในเมืองมันสิมาใส่
โอ้ยแน่นอนโอ้บัตรแสนเก่าเลยบ่ครับ
วัดแทนเก่าเลยแล้วเนี่ย
เป็นไดเบิ่งเฮ็ดคือราคาบ่สั่นครับถ้าเฮ็ดแนวนี้
แม่นมันบ่สั่นแล้วมันติด
บ่สั่นสั่นมีโอกาสแตกเด้ 2,800 มั้ง <laughs>
ลูกไซไปสั่งกับตันเลด
โอ้บ่สแตนเลสได้งามครับแต่บ่ได้แข็ง
มันได้งามบ่ได้แข็งแม่นบอกว่ามันสู้เหล็กอันนี้ไม่ได้ดอกลูกว่ะ
แม่นครับ สู้เหล็กแป๊บบ่ได้เหล็กแป๊บดีกว่า
อาบกับมันได้ไม่ขึ้นขี้
โอ้
ไม่มีการขึ้นขี้ หนิมไม่แดกด้วย
ทีนี้ไม่แดก
ใช่
ขายึดมันได้ครับบัดนี้
ขาที่มันเดี๋ยวถอดทำหน้าเปลี่ยนใส่ก็ไอตัวลูกยางตัว้นี้
โอ
ทำเพจใส่ ตัดเล็กเพจใส่
โหเป็นเครื่องมือเรา
เชื่อม
เปิดอูเลยได้เครื่องมือเรานี่
โอ้หลังบ้านคุณคักนะเห็นป่ะ
<laughs> โอ้ มาตรฐานแนวนี้ <laughs> ซ่อมเองครับบ่ได้เอิ้นสร้างยากดอกเดี๋ยวในประกันเราสิเอิ้นอยู่แต่เบิดประกันเราคือสิเฮ็ดเองเราเลยแบบนี้
เฮ็ดเองเบิดละถ่ายมันเครื่องรถ
<laughs>
คันนั้นคือกัน
ฟอร์ดนะบ่ครับ
คัน50แรงนะ
โอ้ขนาด10แรงนั่น
ตัวสร้างมาบอกโอ้เจ้าใหญ่ผมเฮ็ดให้หยัง
<laughs>
เอ้าฟรีก็ต้องถ่ายให้ก่อนวะ
ฟรีเนาะตัวนี้ก็ได้ฟรีอยู่ฮอดมันเพิ่มกันมาอีกนะครับ2 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงได้แบบนี้ตัวนั้นบ่แน่ใจว่า2
อืม
ปีบ่5018 DT นะ
โอ้ยไม่ได้ฟรีจากกันเนาะอันนั้น
บ่ได้ฟรีจักอันไอ้ตัวนี้มันมีแคมเปญมาใหม่ครับ ฟรี
โอ้กำลังสวยเลยเนาะขนาดนี้
กำลังสวยครับโค้งซ้ำนี้แล้วครับพอดี
มันบ่ใหญ่หลาย
แม่นครับ
โอ้
มันก็จะบ่กรีดเท่านำแต่ว่าพี่ต้องมีเหล็กขวางบ่หรือว่าเอาจังซี่เลยค้ำซื่อๆโอ้แต่ว่าเขายึดทั้งเทิงลงมาพี่
แม่น เอาที่เลยแบบ ดันไว้
โอ้ผมนึกว่าพี่สิเฮ็ดขวาง
บ่
มันก็สิกรีดไปอีกเนาะถ้าเฮ็ดขวาง
ของมันกรีดเวลาเขาเช็ดเวลาเขาทำความสะอาดนะ
เอา ประมาณนี้ละมืออื่นนี่ส่งของ เซลอุ่มนะครับอยู่บันเพิง ตำบลท่าม มือฮื้อเซลกาจะไปส่งอยู่อำเภอโนนศิลา บันไพเมืองพ้นขอนแก่นนะครับ อาทิตย์นี้น่าจะเต็มอาทิตย์เลย ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสมาทั้งโคราช นครราชสีมา ครับกับเบิดมือพอดีแหละกลับไปฮอดพุ่นกับค่ำพอดี จังพอกันไหมคลิปหน้า ส่วนรายละเอียดค่างวดเซลกาแจ้งไปแล้วเบื้องต้น อยู่แรกๆเลยนะครับฟรีดาวได้นะครับสำหรับลูกค้าที่บ่อยากดาว <laughs> ฟรีดาวได้นะครับบ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แต่งวดก็มหาศาลเนี่ย งวดน้อยๆก็มีนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆโปรโมชั่นดีๆต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ